ดูดวงคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้หรือไม่ว่ามีงูดำตามอยู่ คลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ก่อนอื่นสวัสดีพบกับช่องหมอซัน สิงโตบิน หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาของสายลายมือกากบาทแน่นอนอยู่แล้วว่าเส้นวิ่งมาบรรจบ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ว่าโคตรรวย โคตรเฮงโคตรปัง ถ้าพลิกชะตาชีวิตได้ แล้วจะพลิกกันได้อย่างไรในเมื่อโชคชะตาของท่านโดนกดทับ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เราก็ต้องหลบหลีกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่มีอันควรที่จะแตะต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์หรือโดนกลั่นแกล้งต่างๆ ท่านต้องสู้มัน เอามันให้อยู่ ถ้าท่านเอาอยู่ดวงชะตาจะเปิดทันที รับทรัพย์รวยโชค แต่คลิปนี้เรามาดูดวงว่ามีงูดำตามอยู่ งูดำเราเปรียบเหมือนอะไรครับ ครับ บางคนยังไม่รู้จัก งูดำนะครับ งูดำเปรียบเหมือนเพศตรงข้าม หรือวิญญาณต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ เข้ามาแฝงในลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงสัตว์สิ่งของนะครับ บางคนก็เข้ามาเป็นในลักษณะผีเสื้อนะครับ ในตำราก็มีระบุเอาไว้ว่าบางครั้งบางคราวเทวดาแปลงกายเป็นผีเสื้อ เป็นงู เพื่อจะมาดูดวงชะตาของท่าน เขาเป็นบุญสายยานสัมพันธ์กับตัวท่านนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกตำแหน่งนะครับ รื่นเริงสังสรรค์ งูดำตามติดช่วยเหลือ ปกปักคุ้มครองรักษา ในท้ายปีดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้สังเกตโชคชะตา ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผมหลับตาเดินเข้าไป สิบเก้า แล้วหยิบขึ้นมา สิบ ใบ โชคชะตาอันยิ่งใหญ่รอท่านอยู่นะครับ คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสังเกตโชคชะตาให้ซื้อกับคนอายุน้อยกว่า จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน งูดำตอมตามให้โชคนะครับ ทำให้ท่านมีความสุขนะครับผมจะลื่นเริงสังสรรค์มีคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจเป็นพิเศษ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับท่านจะได้โอกาสทองโอกาสที่ดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา โชคชะตาของคุณมีเกณฑ์ชะตาที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านปกปิดปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะ เอาการที่ท่านพูดเยอะไม่ใช่เรื่องดีนะครับผมเรื่องราวต่างๆของจริงไม่พูดของพูดไม่จริง เพราะฉะนั้นนะครับอะไรที่ท่านเงียบเอาไว้มันจะเกิดจริง อะไรที่ท่านพูดออกมามันอาจจะหลุดลอยไปหมดหมดไปสิ้นก็อย่างเช่นเลขหลุดเลขลอย นะครับผมบอกไปแล้วว่าอย่าพูดนะครับเลขก็หลุดลอยไปหมดเลยห้าห้าออกห้าสี่ห้าสี่ออกห้าสามดวงแบบนี้เอาหรือไม่ นับมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในปีนี้มีเรื่องไหมมีมีดดาบปักเต็มหลังไหมมีและกลัวปะล่ะ ในโชคชะตาตกตำแหน่งเทมเรนในท้ายปีจะเกิดความคล่องตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงแม้จะมีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไว้มันจะไปออกจากนอก นะนอกสถานที่นอกที่กรอบแดนของท่านที่โดนบีบบังคับเอาไว้ก็คือความยากจนหรือว่าอะไรก็ตามนะบ้านเล็กๆบ้านเก่าๆหรือที่ท่านไม่ชอบเลยนะผมรถคันเดิมข้าพเจ้าไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไม่ได้ มันยังโดนปกปิดซ่อนเร้นอยู่แต่ขอทำนายว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีข่าวธุรกิจการงานการเงินมาสู่ตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีใครบางคนนำพาซึ่งข่าวดีนกน้อย นำพาซึ่งข่าวดีข่าวประสบความสำเร็จท่านจะตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาก็จะมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตา อดทนอดกั้นเอาไว้เพราะว่าดวงชะตาของท่านไม่ต้องกลัวมีงูดำคอยตามติดเขาเรียกว่าปาดประหารศัตรูหมู่มาร ใครคิดร้ายกับตัวท่านจะโดนกลับเป็นสิบเท่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาดุนะ งูดำมีแรงอาฆาตอำนาจบารมีวาสนาถ้าใครฝันเห็นงูดำบ่งบอกได้เลยว่าคนคนนั้นเนื้อคู่กำลังจะเข้ามาถ้างูเข้ามากัดเขาเรียกว่าทั้งรักทั้งเจ็บทั้งปวดเจ็บแสบรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานถ้ารัดต่ำบ่งบอกถึงวาสนาต่ำ รัดสูงบ่งบอกถึงวาสนาสูงนี่คือความฝันถึงเรื่องราวต่างๆแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะผมจะขึ้นอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมศัตรูของท่านจะพังพินาศเพราะฉะนั้นให้ท่านลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายทำชีวิตให้มีความสุขอย่ามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องทุกข์มันจะทำให้ดวงชะตาของท่านทุกข์ไปด้วยเพราะฉะนั้น The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาขอทำนายว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะผมโอกาสปักธงเตรียมตัวจองไว้ก่อนก็ได้นะโอกาสทองเข้ามาแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮบิเทสเขาเรียกบุญกุศลวาสนาเข้ามาแล้ว ในปีนี้ นะผมถ้าท่านเชื่อไปตามไพ่ดวงชะตาของหมอซันหมอซันก็บอกว่าให้ท่านระแวดระวังกับงูด้วยงูก็เปรียบเหมือนดังเพศตรงข้ามแต่ว่าดวงชะตาของสายและมือกบาทดวงชะตาเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แล้วท่านจะกลัวปะล่ะ นะครับผมดุเวลาดุดุสุด เวลาโกรธโกรธสุดนะครับผมและท่านกลัวปะล่ะ นะครับผมก็เหมือนกับท่านมีแฟนมีภรรยาครับได้ไปจีบสาวผู้หนึ่งนะครับเวลาเขาดุเขาดุสุดนะ นะครับเวลาโกรธโกรธสุดนะ นะครับท่านเลือกเอานะครับเหมือนกับสามได้สามีนะครับได้แฟน นะครับผมเขาดุสุดนะครับผมเพราะฉะนั้นดีก็ดีใจหายดุก็ดุใจหายนี่คือโชคชะตาของท่าน ฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานการถือดาบตั้งขึ้นการที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการที่เจอใครบางคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบนะครับผมยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีบอกได้เลยว่าดวงชะตาคนนั้นจะพังพินาศ นะครับผมมาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดปักตรงกลางใจเขาเรียกว่ามีดรักรักสามเศร้านะครับรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเป็นแบบนี้ครับจะเริ่มต้นจะมีการเฉียดเป็นเฉียดตายพลิกเปลี่ยนแปรผันพอวัยกลางคนก็จะเริ่มรวยขึ้นพอถึงเวลาผสมเร็จท่านจะรับทรัพย์รวยโชคแล้วก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือดวงชะตาสายลายมือกระบาดเขาเรียกเขาจึงเรียกว่าแบบทดสอบเทวดาตามติดเข้ามาปรับปรุงช่วยเหลือพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านยังต้องทำตามแบบแผนตุลาการก็คือตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวแห่งโลกวิญญาณ ต้องรู้นะครับบางคนไม่รู้มันก็ผิดพลาดทำให้ชีวิตตกต่ำเบี้ยดินนะครับผมการที่ท่านรับฟังเพื่อรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับหรือเรื่องราวต่างๆเราเอาไว้ป้องกันตัวไม่ใช่เอาไว้เพื่อหลงระเริงว่าเราเป็นอย่างนู้นเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้อยู่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นน้ำน้ำเต็มแก้วได้เหรอครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตารู้เอาไว้แก้ นะครับสายลายมือกระบาดรู้เอาไว้แก้แก้ให้ใครครับตัวเองครับไม่ใช่แก้ให้คนอื่นนะครับแก้ให้คนอื่นตัวใครตัวมันนะครับกรรมมันเกิดความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านจะต้องแก้ก็คือตัวเองนี่แหละครับถึงแม้เขาไม่ยอมเขาก็เล่นงานท่านอยู่แล้วท่านก็ต้องสู้ในลักษณะดาบสองคม เขาเรียกว่าลุยก็ต่อก็เจ็บจะหยุดก็เจ็บเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ต้องสู้กับมันสิครับ สู้ด้วยคุณงามความดีดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาในปีนี้จะเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคท้ายปีมีโอกาสทองปีศาจหมู่มารจะพังพินาศท่านจะได้รับเหรียญใหญ่มาเริ่มแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน นะฟังดูแล้วอาจจะเยอะไปแต่ว่าไม่แน่ไม่นอนครับบางคนนะครับผมร่ำรวยมานับต่อนับแล้ว นะผมดวงชะตาชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาอย่าไปกลัวเพราะว่าดวงชะตาของท่านแข็งเป็นอย่างมาก อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารเดี๋ยวมันจะพังพินาศไปเอง ครับผมดวงชะตาของท่านให้มุ่งตรงไปทางทิศตะวันออกถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะถึงเวลาจะเจอเองครับเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่เห็นมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีถ้าดวงของคุณไม่มีการสู้กับใครเลยนั่นคือดวงชะตาถูกปิดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านกำลังคิดว่าข้าพเจ้าสู้กับคนนู้นสู้กับคนนี้ท่านจงคิดไว้เลยนี่เวลาดวงชะตาเปิด นะครับผมแต่สู้ต้องสู้ด้วยคุณธรรมอย่าสู้กันด้วยนะครับผมเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลในลักษณะชิงไหวชิงพริบเจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับผมต้องสู้กันด้วยคุณธรรมดวงชะตาถึงจะเปิด นะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคนะครับตกตำแหน่งครอบครัวใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแต่หวังผลประโยชน์นะในปีนี้นะครับผมคนคนนี้เข้ามาหวังผลประโยชน์นะครับผมและดวงชะตาของท่านจะตกต่ำย่ำแย่ถ้าเจอกับคนประเภทนี้เพราะฉะนั้นทำยังไงครับหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลคนดีเราคบคนไม่ดีเราไม่คบ นะครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะมีคนสนใจในโชคชะตาของท่านหรือไม่ไม่ต้องสนใจเพราะว่าไม่มีใครสนใจ นะผมให้ท่านยืนหยัดตัวคนเดียว นะผมวิธีแก้ไขเยอะแยะมากมายยืนหยัดทำใจให้เข้มแข็งนะครับอย่าจะทำใจให้อ่อนแอนะครับโรคซึมเศร้าโยนทิ้งให้หมดเราไม่ทำ เราไม่เอานะครับโลกพลังความซึมเศร้าพลังความมืดพลังสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินเราจะไม่รับเราจะนั่งหัวเราะตลอดเวลา <laughs> นะผมนั่งหัวเราะเหมือนคนบ้านะ นะผมแล้วท่านจะได้รับพลังบวกครับสังเกตให้ดีนะครับถ้าท่านนั่งหัวเราะเหมือนคนบ้าจะมีความสุขและพลังบวกจะเข้ามาและจะรวยขึ้น นะผมสังเกตให้ดีนะครับดวงชะตามันแปลกนะสายลายมือกบาทเราดวงแปลกนะ นะครับเรายิ่งมีความสุขเรายิ่งรวยนะ เรายิ่งมีความทุกข์เรายิ่งจนนะเพราะฉะนั้นท่านจะมีความทุกข์ไหม ครับท่านจะมีความทุกข์ท่านเชิญเลยครับผมตามสบายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ถ้าท่านนั่งหัวเราะดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดงูดำจะตามช่วยเหลือทันที นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมันพิสูจน์กันไม่ได้แต่ว่าเราเจอกันมาเยอะแยะมากมายแล้ว ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงลงมานำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงการที่ท่านนะครับผมอดทนอดกลั้นหนี้สินเยอะแยะมากมายไม่ใช่ของเราก็ต้องอดทนเอาไว้เพราะว่าชะตาชีวิตของท่านจะต้องมีรายได้ให้สูงเป็นอย่างมากที่สุดเพราะว่าหนทางสว่างเกิดขึ้นในปีนี้แล้ว ท่านจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพตำรวจทหารนักแสดงนักร้องดารานักแสดงพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีนี้ นะผมเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นท่านต้องต้องตกตำแหน่งเอาจริงเอาจังแต่ไม่ใช่ซีเรียสนะครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องการงานการเงินแต่เจอหน้าไปไหนให้ยิ้มแย้มเข้าไว้ตกตำแหน่งเมตตามหานิยมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดจิตใจที่แช่มชื่นจิตใจที่ประสบความสำเร็จถ้าท่านยิ้มดวงชะตาจะเปิดถ้าท่านหน้าบึ้งดวงชะตาจะปิดก็เลือกเอาแล้วกัน นะผมพระราชานั่งบัลลังก์ถือถ้วยทองส่งผลนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคชาลอตเกิดขึ้นในตำแหน่งบริวารบริวารของท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้ตกตำแหน่งศัตรูการริเริ่มเริ่มต้นเขาจะเริ่มเลียนแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนท่านท่านจะยอมหรือไม่เพราะฉะนั้นท่านควรมองการไกลถึงอนาคตอย่าไปพูดอะไรทั้งสิ้นว่าเขาเลียนแบบหรือว่าทำอะไรให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นว่าไปก็ไม่ได้มันไม่เกิดผลมันมีแต่เสียเวลาเราควรที่จะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าทำแต่คุณงามความดี The Lover เกิดตำแหน่งในโชคชะตาธุรกิจการงานการเงินจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมท่านที่ยังโสด จะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รื่นเริงสังสรรค์ได้ท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเล นะครับผมการที่ท่านไปท่องเที่ยวทะเลถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับท่านจงไปเที่ยวทะเลนะครับและจะไปเที่ยวทะเลประเภทไหนต้องเป็นน้ำใสมรกต นะครับผมสังเกตให้ดีนะครับน้ำใสมรกตเท่านั้น นะครับผมจะส่งผลหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับผมทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นท่านจงไปเที่ยวน้ำใสมรกตถ้าท่านไปเที่ยวน้ำที่สกปรกน้ำดำนะครับผมถึงแม้จะเป็นน้ำทะเลเหมือนกันต้องต้องสะอาดสดใสเพราะว่าเราจะต้องการอะไรเราต้องการพลังสุริยันจันทรามนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์เมตตามหานิยมจะเข้ามาสู่ตัวท่านผิวพรรณท่านจะผุดพอง นะครับผมไปเที่ยวในลักษณะนี้มันจะเกิดการฟิตกระชับเฟิร์มนะครับผมปึงปังสะดือบึงนะครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับแต่พูดให้มันขำๆก็เท่านั้นเอง นะครับผมแต่ว่าบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญท่านต้องไปรับพลังถึงแม้ท่านจะติดปัญหาเรื่องเงินเรื่องปัญหาต่างๆยังมีหนี้สินอยู่จะทำยังไงได้นะครับผมให้ไปรับพลังก่อนอย่าใช้เงินให้เยอะแล้วกันรับพลังให้มันสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วพลังกลับมาจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังท่านจะกลับมาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสังเกตดูว่าท่านไปเที่ยวทีไรกลับมาทุกครั้งนะครับยังไม่ทันเที่ยวเนี่ยตอนเที่ยวเนี่ยจะมีออเดอร์เข้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าสำหรับใครบางคนดวงชะตาจะเปิดมีงานเข้านะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยในการท่องเที่ยวทะเลเนี่ยนะผมมันเป็นการล้างสิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะได้เปิดรับทรัพย์โดยโชคสังเกตดีๆครับไม่เชื่อก็ลองดู นะผมเพราะว่ามันเป็นพลังแห่งธรรมชาติที่เหนือกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งใดสู้พลังธรรมชาติได้นะพลังธรรมชาติเสือเหนือสุดๆแล้ว นะผมพลังธรรมชาติล้างได้ทุกอย่างทำได้ทุกสิ่ง นะผมสิ่งอัปมงคลนะครับสิ่งจังไรได้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะได้เปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสตกตำแหน่งเทพเทวดาชั้นฟ้าจะหนุนนำโชคชะตาถ้าท่านลงไปแช่ในน้ำมรกตนะครับก็น้ำทะเลนั่นแหละนะครับให้ใสมรกตนะครับผมให้มันเกิดดวงชะตาเปิดนะครับผมมันไม่ใช่รวยทันทีนะมันต้องค่อยๆขับไล่สิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นเพราะว่าสิ่งนี้มันกลัวพลังธรรมชาติเพราะว่าพลังธรรมชาติขับไล่มันออกไปวิญญาณต่างๆมันก็อยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ตามเราไปไหนไม่ได้แล้วนะผมแต่กลับไปท่านไปเจอเสริมเข้าไปก็ช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องหลบหลีกชิงไหวชิงพริบไปตลอดชีวิตในปีนี้ไอ้ท่านขอบารมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถึงแม้จะเบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่อยากพูดถึงข้าพเจ้าไม่อยากสนใจข้าพเจ้าไม่อยากแตะต้องอะไรทั้งนั้นกับเรื่องพวกนี้มันเรื่องเลอะเทอะเลอะเลือนมันเรื่องปวดหัวนะไม่อยากแตะต้องแต่ว่าเจอมันเป็นของจริงเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นปัญหาต่างๆนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมมีดดาบสองคมออกไปเที่ยวครับ ออกไปรับพลังพลังแห่งสุริยันจันทราวันจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมออกมาไล่ลำบนดาดฟ้านะครับถ้าท่านบ้านท่านไปตึกแถวนะครับไม่มีใครเห็นถอดออกให้หมดครับส่องแสงลงมาสุริยันจันทราดวงชะตาผิวพรรณจะได้ผุดพองนะครับผมมีเมตตามหานิยมนะครับอย่าให้ใครเห็นตัวแกเป็นใช้ได้ นะครับผมนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอย่าให้ใครรู้มันก็เป็นเคล็ดวิชาอย่างหนึ่งนะครับ ครับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นการที่ท่านปฏิปดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นรองใครถ้าสวยก็สวยที่สุดในออฟฟิศ นะสวยที่สุดในโรงเรียนสวยที่สุดในมหาลัยหล่อที่สุดในมหาลัยสอนหล่อที่สุดในโรงเรียน นะผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ นะครับแต่หมอท่านพูดให้มันสนุกสนุกเท่านั้นเองแต่ว่าเราต้องอยู่ให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องสายมูสายลายมือกากบาทท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับ ครับท่านอย่าคิดว่ามันไม่มีจริงนะครับเส้นวิ่งมามันจบท่านมองที่มือของท่านก็ได้ถ้ามีกากบาทมีไหมล่ะบนมือมีไหมล่ะ ถ้ามีก็คือมีครับผมมันไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับผมไม่งั้นลายมือทุกคนก็เหมือนกันหมดแล้วครับผมมีกากบาทก็คือมีบางคนไม่มีจริงๆนะครับเขาเรียกว่าลายมือเหงา ครับหมอซันใช้คำนี้ลายมือเหงา นะครับเหงามันเป็นยังไงก็คือไม่มีเพื่อนเลยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเพศภัย นะแต่ว่าท่านเป็นลายมือกากบาทเนี่ยอุบัติเหตุเพศภัยเข้ามาลุมเล้าเรื่องความรักเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเรื่องการเงินเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาร ก็เอาสิครับมันตื่นเต้นดีอย่างนี้เขาเรียกว่าลายมือแบบอะไรรู้ไหมเพย์บอยเพย์เกิร์ลครับลายมือตัวแสบครับไอตัวแสบครับผมหมอซันขออนุญาตเรียกท่านแล้วกันไอตัวแสบ ครับผมมันตัวแสบแต่ว่ามันมีความละมุมละม่อมนะครับละเมียนละม่อมละมุมละม่อม นะผมมันทำให้ท่านสุขสมสมหวังไงมันเป็นสิ่งที่มันเกิดความตื่นเต้นหรือว่าท่านชอบชีวิตแบบน่าเบื่อ นะหมอซันไม่ชอบนะ นะครับผมหมอซันชอบลายมือแบบดวงชะตาแบบลายมือกากบาทนะ มันเกิดความตื่นเต้นเย้ายวนเย้ายวนเซ็กซี่นะครับเซ็กซี่ sex appeal ดึงดูดพลังพิเศษเข้ามาดึงดูดเข้ามานะครับอยากจะกอดอยากจะจูบอยากจะไอเนี่ยอยากจะมีพลังพิเศษมนต์จันทรานะมันเกิดชีวิตพลังชีวิตไงครับพลังก่อเกิดดวงชะตาแบบนี้ขอทำนายว่าดวงชะตาจะรวยเป็นเศรษฐีอำนาจบารมีวาสนานะผมท่านอยากเป็นนกน้อยในกรงทองหรือว่าท่านอยากจะตื่นเต้นออกมา ในชีวิตตื่นเต้นนะครับขึ้นขึ้นลงลงตามตามระเบียบสายลายมือกากบาทนะครับเพราะว่าโชคชะตามันเจ็บปวดอยู่แล้วนะครับผมครับตื่นเต้นดีชอบนะครับผมครับหรือว่าท่านจะเป็นนกน้อยในกรงทองมีเงินมีทองมีเส้นวาสนาออกมาสูงมากแต่ว่าไม่รวยนะครับมันไม่ตื่นเต้นมันไม่ใช่เงินของเรามันเป็นเงินของใครล่ะนะครับเงินแฟนคุณหรือเปล่า นะครับผมนะครับหรือว่าเงินใครเงินพ่อแม่นะครับผมเพราะฉะนั้นสังเกตลายมือกระบาดมันตื่นเต้นดีออกมายืนหยัดด้วยตัวท่านเองเพราะฉะนั้นเราจึงพูดประจำว่าสายลายมือกระบาดยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ไม่เคยกลัวใครงูดำตามคอยช่วยเหลือก็หรือเพศตรงข้ามเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย มันตื่นเต้นเย้ายวนยวนใจดีจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ขอทำนายว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวลื่นเริงสังสรรค์ออกรถใหม่ป้ายแดงมีทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้จะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเศรษฐีนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้ทำงานธุรกิจการงานที่ประสบความสำเร็จมีการโยกย้ายถิ่นฐานร่ำรวยไปที่ไป ไปถิ่นแดนที่ศรีวิไล นะผมจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงแบบนี้หาได้ยากบอกได้เลยว่าอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินถือถ้วยทองขี่ม้าเขาเรียกว่ามีโอกาสทองเข้ามาตลอดชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาจะเปิดท่านเตรียมมองการไกลถึงอนาคตไปเที่ยวรอบโลกไปทำอะไรก็ได้ให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาเปิดรับทรัพย์นะครับผมก่อนอื่นเลยไปรับพลังมนต์จันทราที่มรกตนะครับทะเลมรกต นะครับผมทะเลสีเขียวเอาง่ายๆนะครับผมไปที่น้ำใสๆเยอะแยะสัตหีบก็มีนะ นะครับผมไปทะเลกระบี่ภูเก็ตนะไปเที่ยวให้มีความสุขนะ ไปรับพลังเอาพลังไม่ดีออกไปเอาวิญญาณชั่วร้ายมันออกไปก็คือท่านลงไปแช่ทะเลพลังธรรมชาติอ่ะท่านลองคิดดูนะภูเขา ปลูกเขาหุนปลูกเขานะครับไร่นาสวนไร่นาคนทันพระนาคาครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาลมพัดเข้ามาวุบมันออกนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยู่ตรงน้ำทะเลเนี่ยน้ำน้ำพัดไปพัดมาเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้มันอยู่ไม่ได้หรอกครับมันก็หลบหลีกซ่อนเร้นมันก็ไปตามธรรมชาติมันนะครับมีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเขาอยู่ตรงนั้นเห็นตรงนั้นสิ่งไม่ดีเขาปัดออกแล้วนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสายลายมือกบาทอยู่ให้เป็นท่านฟังคลิปหมอซันดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งไม่ดีจะได้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะได้เปิดรวยรวยรวยกับเขาสักทีนะครับรวยรวยรวยขอให้ท่านทุกท่านรวยรวยรวยครับ นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับนะครับทำจิตใจฮึกเหิมเข้าไว้ นะครับฮึกเหิมเข้าไว้นะครับผมไม่ใช่ห่อเหี่ยวชีช้ำไปเที่ยวครับพลังธรรมชาติเนี่ยนะสุดยอดแล้วเมืองไทยนี่คือสุดๆแล้วนะครับ ทะเลมรกตนะครับทะเลสีเขียวนะครับสุดยอดแล้วครับผมบอกได้แค่นี้ครับสวัสดีครับ